เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมและนี่ก็คือเกมUncharted The Lost Legacy นะครับผมเย้ นี่ผมนั้นจะมา live stream ให้กับคุณผู้ชมได้ดู อันนี้คือไม่ใช่การ live stream นะครับ มันคือเทปที่บันทึกก่อนแล้วนะครับ มันกระตุกนะครับ คุณผู้ชมครับ มันโคตร lag เลย ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ มา ผมจะเริ่มเกมใหม่ เอาเป็นแบบ speedrun เลยนะ เอาเป็นแบบนักสำรวจไปเลย นะ ปานกลางดีกว่า <laughs> เป้าเปิด เปิด เปิดป่ะ ต้องเปิดแล้วมั้ง เอ๊ะ เนี่ย มา เริ่มได้ น่าเสียดายนะผมเล่นไปไกลมากเลยอ่ะ แต่มันต้องหยุดนะครับ มา เริ่มได้ครับผม Sony Entertainment ใจเสนอ เกมจาก Naughty Dog หน่วยการสร้างโดย อำนวยการสร้างโดยใครอยู่ไม่รู้ นี่คือนางเอกของเรา เธอปรากฏตัวในภาค2นะครับ เธอเป็นแฟนเก่าของเนท ไม่ใช่แฟนเขาเรียกว่ากิ๊กเก่า <laughs> กิ๊กเก่า
That one is my favorite.
ชอบตัวนั้นเห รอ
It makes your eyes twinkle.
มันเป็นประกายมาก เลยนะ
Does it now?
ตอนนี้เหรอ
Half price if you buy two.
ลดครึ่งราคา ถ้าซื้อ2ชิ้น
Wow.
ว้าว
You again. Is this your store?
อีกแล้วเหรอ นี่ร้านเธอเหรอ
<laughs> No, my father's.
ใช่หรอกนี่ร้านของพ่อฉันอะ
How much?
พ่อเหรอ ไปอ่ะ
800 rupees, please.
800รูปีค่ะ
800 rupees.
800รูปีใช่เหรอ
Okay for you, 550.
โอเคโอเคขอบคุณ50ก็ได้
Incredible.
เชื่อเลย
So, does your father usually leave you here alone?
พ่อของมักทิ้งอะไร ไว้ให้เขาออกไปสู้กับกบฏนอกเมือง
No, he's away fighting the rebels.
Oh.
โอ้
The Indian army called him up, did they?
กองทัพอินเดียเขา เป็นกองทัพอะไรนะ
No, he volunteered.
ไม่ มันเป็นแค่กองทัพอาสา
Really?
อ๋อจริงเหรอ
Well, if it was my choice,
เป็น ทางเลือกของฉันนะ
I wouldn't leave you here alone.
ถูกทิ้งไว้ที่นี่คนเดียว
All right.
เอ๊ะ
That's 300.
300
Better deal. 400 rupees plus Ganesh.
ลงดี กว่า บวกกับพระพิฆเนศ
<laughs> You don't want this.
ฮ่า
It's broken.
ไม่ต้องการสิ่งนี้ออกมันพัง
See?
แล้ว
You don't know the story? Ganesh fought Parashuram while standing guard at his
เรื่องราวอ่ะ คือพระ พิฆเนศต่อสู้กับพระ ราสุ
Yes,
father's door.
ราม
to defend the honor of his father, Shiva, and got his tusk hacked off for his troubles.
เอา จริงๆ นี่พ่อปัญหา
Interesting.
น่าสนใจดีเนี่ย
Anyway, it's not for sale.
แต่ยังไงก็ตามฉันไม่ได้ขาย ครับ
<sighs> Right on time. Okay, look.
พอดีเลย
600 rupees.
พอฟังนะ
You can keep the change.
100 รูปีเก็บเงินทอนด้วย
Hey, wait!
เฮ้ยรอ
Hey, you need a guy.
เฮ้ย ต้องการไกด์นะ
Oh, and what'll that cost me?
โอ้ จะจ่ายเท่าไหร่อ่ะ
<laughs>
เฮ้ยอะไร ไป เฮ้ย speedrun
Need to be on that truck before it goes.
รถบรรทุกคันนั้นก็อย่าไป
So, you're Ganesh.
งั้นก็พระ พิฆเนศคุณ
How much for it?
ราคาเท่าไหร่กันแน่
Not for sale.
จะขายอ่ะ เดินดุ่มแบบ
<coughs> Excuse me.
อ๋อขอโทษค่ะ
<clears throat>
แฮม
What?
ไป
Don't get me wrong. Decent technique on the lift.
เข้าใจฉัน ผิด
But I'd like my Ganesh back,
เทคนิคการยกที่ยอด เยี่ยม แต่ได้พระพิฆเนศของฉันได้โปรด
please.
Fine.
ได้
A for effort, kid.
ใจฮิว
எனக்கு வந்தாங்க.
நீங்க எப்படிதான் பண்ணுங்கன்னே தெரியல.
தெரியல, ஆனா கண்டிப்பா என் அப்பா கிட்ட இருந்து வாங்கிட்டு வரல. அது அபத்தம்.
โอ้ย จับขวางดิ ขวางอะไรอ่ะ
<sighs> Too many soldiers.
เยอะเกินไปฮะ
Shit.
ป่าจริง
Wait a minute. You're not a tourist, are you?
เราสักครู่ คุณไม่ใช่นักท่องเที่ยว ใช่ไหม
Hello lady, great prices.
สวัสดีครับคุณผู้หญิงราคาถูกนะ
We're busy here.
แอบสิ
Oh, I've already got what I need. Thanks.
การสิ่งนี้เราขอบคุณ <laughs>
Do you work for CIA? Because that would be
คุณทำงานให้ CIA หรือเปล่าอ่ะเจ๋งมากเลยอ่ะ ไปทำงาน CIA
நான் அவர் இதை பத்தி என்னிடம் சொல்லவே இல்லையே.
People aren't allowed across the bridge.
ผมได้รับอนุญาตให้ข้ามไปมันอันตรายนะ
It's too dangerous.
Listen, kid, it's been really fun.
ฟังดีนะหนู
You need to make yourself scarce.
สนุก จริงแต่ฉันต้องไปนะ
I have a spare bed in the store. 300 rupees.
เตียงว่างอยู่นะ
Best deal in all of India.
Ah, okay. No thanks.
ปักเด็ก
I need to get on this truck.
ก็ขึ้นรถบรรทุกคันนั้นน่ะ
Bad idea. The rebels, they hurt people.
แย่ พวกมันทำร้ายผู้คน
Listen, I need to help my friend, okay?
ฉันไปช่วยเพื่อนฉันโอเค
Tell you what, when I get back,
บอกอะไรให้ ฉันกลับมา
pizza's on me.
เกมพิซซ่า
Deal?
เอ๊ะ
Deal.
ตกลงค่ะ เ
Damn it.
ฮ้ย
Wait!
Sir,
Oh,
please.
มาที่ค่ะ
God.
My dad, we were eating ice cream.
ฉันต้องการไอศครีม
I can't find him. I can't get home without him.
It's okay. What happened?
He was standing over there. Wait,
แล้วก็อ๋อ ปรับ
there he is. There he is. Thank you, sir.
ในที่สุด ได้ บ๊ายบาย กับโดย เยดิสัน ประมงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอสูญหายมรดก ไม่ปรากฏในแผนที่ มา เอาที่กำลังโตการจน ปรับ โอ้
Those poor bastards.
เอ๊ะ โชคร้าย
Okay. Red door. That's it. Better than nothing.
นี่ คือประตูที่เรากำลังจะไปนะ
Here we go.
chapter 1 การก่อการ
It's just an active war zone.
ร้าย
Nothing you can't handle.
เฮ้ยนี่
Why are they still here?
เขาอยู่ที่
You can.
เจ้าจริง โอ้
Damn spies.
สองคนอยู่ไปทำไมอย่าไปไอ้โป๊ด
Lying.
โกหกไม่ขึ้นรถไปอย่าขยับ
I said get in the truck!
แต่เล่นผิดคนแล้ว
Go on.
Yes, sir.
You. Come
Guess I don't have a choice.
Hey, hold on.
เฮ้ยผู้หญิง
What's your rush?
รีบไปไหน ล่ะครับ
How do I know you're not smuggling something in here?
ทำอะไรที่
Arms up.
ยกมือขึ้น
Hey.
เฮ้ย
It's dangerous to be out so late.
อะไรเกินไปเฮ้ย
Where do you live?
คุณอยู่ที่ไหนอ่ะ
What are you, deaf?
งงเลยไง
Answer him!
I said, where do you live?
ถามว่าคุณอยู่ที่ไหนอาซาร่า
I'm in the middle of something.
เรากำลังยุ่งอยู่นะ
Yes, sir.
ต่อ
Meet me inside.
ครับผม
Understood.
เจอใช้ข้างในนะครับ
You, with me.
แกไปกับฉัน
Man the gun.
Sir,
โดนแกอยู่ตรงนั้น
Just let her through.
แล้วเธอปล่อยเธอไป
You heard him. Get going.
ปล่อยไปได้ยินไหมเลยเร็ว
Lucky for them, I've got somewhere to be.
พวกเขาโชคร้ายจังเลย ปรับเขาให้
Red door. Check.
อีกแล้วแดงเกิดการจราจรครั้งใหญ่ ตามหนูไปครับ ครับ
Don't smoke.
แท็กหรือเปล่า
I can't sell it. I don't want it.
ปรับเขาให้อัพไปฟ้าเอ้ยเกือบไปแล้ว
And that's that.
Come along, friend.
Yeah, might clean this place up at least.
We should get off the streets.
Our shift ends in an hour.
I need sleep.
You can sleep in the truck.
No.
สะดอกกุญแจ
Is that the last of them?
Almost. There's a couple more in the alley.
อ๋อ
Moving out tonight.
Can't wait. Tired of these people.
No. Asaf says 1 week.
ครับ
Another week in this shithole.
ดอกกุญแจ
Remember the end goal, brother.
Still have that bottle of coconut arak.
I might. What is it worth to you?
Oh, shit. Great timing.
เอาแล้วก็
Not good enough.
Where the hell did you get a bottle of arak anyway?
โอเคจบ อ้าวแล้ว
Pink Lotus. The hell does that mean?
ดูชั้นดาดฟ้านะครับ แน่ๆแล้ว
Didn't see it coming. Long enough. I've been with Asif since he was chasing down small town kids all over India. Joined that race.
เราไปตรงนี้ไม่ได้ครับ
Nice and easy.
Tired of these small operations. When do we take the fight to the tyrants?
Asaf says he needs more time to prepare.
Come sure.
They won't think that for much longer.
คอ <laughs> จับหักคอ ปรับ หลับไปซะ จะมีสองคน ถึงแล้วชั้นดาดฟ้า
Safe.
ไป เว้ยฟาร์ม ปุ้ม
God.
นั่นสิ
Indian Army's not messing around.
กองทัพอินเดียไม่ได้เล่นเล่น นั่นไงแสง เป็นไปครับ เจาะเจาะ
Ah, Pink Lotus.
โอ้ดอกสีชมพูอะ
Not what I was picturing.
การเลย ตับ ว้าว ปักแดก <laughs> เปลี่ยนกะ ลืมหลังคาไปได้เลย
There was at least two targets. One was the warehouse, the other.
หน่วยของกองเป้าหมายของเรา ก็คือกองกูดังครับ
You're in the wrong place, girl.
เฮ้ย สาวน้อยลงทางเหรอ ไม่ได้ลงทางปับ เออ ปับตับ ตับ ปับ ปับนี่ปับอีกทีปับอีกทีนี่จ่าพนม จ้าจ่าพนม นี่ มาทันทีเดดิน
You're late, Frazer. Nice to see you too.
โทษทีฉันมาสาย เฮ้ยอ่ะจ้าจ้าจ้า สู้ตบตบปะเอ้ยตับนี่แน่ใส่แม่ง เฮ้ยว่าใส่แม่ง
Yeah.
โอ้ <laughs>
What the hell was that?
นั่นมัน อะไรวะ
I thought you were a professional.
ว่ามืออาชีพเลยไง
Oh, you should relax. You'll live longer.
ใครหรอก
Relax.
ฉันได้งาน น่ะ
It took me weeks to track down Asav.
ใช่ จะใช้ เวลาเป็น
The man's as unpredictable as they come.
สัปดาห์ เลย
It's just another warmonger with no water fight.
เราเกิดอะไรขึ้น
No, you don't know him like I do. He changes location and routines by the hour. We'd be foolish to take unnecessary risks.
We. Let's get one thing straight. This is my gig. You want your share? We
เราต้องเป็นโซนแบ่ง
play by my rules. What's it gonna be?
นั่นมันอะไร
He's the one with the beard.
คือคนที่เราไว้ใจ
That's the spirit.
การเลย อะไรหลังครับ
Handsome.
If you're into psychopaths.
ต่อนะ
Nobody's perfect.
นายเคย ชอบคนโรคจิตอ่ะ
Where's base camp?
Top floor balcony.
ชั้นบนสุดเตียง
All right.
เฮ้
Let's do this.
เถอะ
Hit a street route or plan
ชัปเตอร์ 2ครับผม
But they'll be looking for us now.
การแทรกซึม
What do you suggest?
ผม
I'll think of something.
คิดว่ามีอะไรบางอย่างนะ ถ่ายรูปแป๊บ
Smile, Asav.
แป๊บ เอาละครับผมขอตัด part แต่เพียงเท่านี้นะครับผมลากันไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าไซโยนาร่าครับผม